สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee289 Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินความรักของชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมจะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้ อาจารย์ดูแบบไทยนะคะ ใต้คลิปมีให้เช็ค ในทุกคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเราเอง ส่วนการดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้ว อ่านให้เข้าใจก่อนสะดวกพร้อมค่อยนัดค่อยทักนะคะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์ก็ได้เป็นที่ปรึกษาคู่บุญคู่บารมีกัน สำหรับคลิปนี้เราจะมาดู นะคะ การงานการเงินความรักเนาะเดือนมกราคม ความรักจะแบ่งเป็นคนโสดกับคนมีคู่มีแฟนนะคะ อันดับแรกขอดูคนทำงานประจำก่อนนะคะ คนทำงานประจำ เป็นอย่างไรบ้างนะ คนทำงานประจำนะคะ บางคนบางท่านนะมีทั้งงานประจำและงานเสริมนะ อาจารย์ต้องบอกก่อนว่า มันจะมีการปรับตัว นะคะ มีการปรับตัวเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้รับรู้ความจริงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงขององค์กรที่คุณอยู่ อาจจะได้หัวหน้าใหม่ ผู้บริหารใหม่ เจ้านายใหม่ หรือมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา เป็นบททดสอบและถามว่าดีต่อคุณไหมดี เดี๋ยวคุณจะปรับตัวได้ หรือมากที่สุดในเดือนกุมภาทุกอย่างก็ลงตัวแล้ว บางคนบางท่านน่ะเพิ่งเข้าทำงานใหม่ ไม่นานเพิ่งผ่านโปรหรือเพิ่งได้ตำแหน่งนี้มานะคะ คุณจะปรับตัวเองได้ แล้วพอคุณทำไปถึงเดือนกุมภาเนี่ย นะคะ ผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์นะคะ เป็นที่ยอมรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านโปร ผ่านความพึงพอใจของผู้หลักผู้ใหญ่ หรือถ้าคุณเป็นผู้บริหารเจ้านายเอง ตำแหน่งสูงอยู่แล้วเนี่ย ชื่อเสียงคุณจะโด่งดัง เป็นที่ประจักษ์ เป็นที่ยอมรับ มีคนกล่าวถึงในทางที่ดี หรือมีคนมาขอคำแนะนำ คำปรึกษา มาขอสอบถามถึงความสำเร็จที่คุณกระทำคุณรับ แต่ข้อพึงระวังอาจารย์ให้นิดนึง จริงๆมันดีอยู่แล้วแหละ ข้อพึงระวังเนี่ยให้คุณระวังในเรื่องของคนที่ไม่จริงใจ คนที่บางทีเข้าหาคุณเพราะหวัง อยากรู้ความคิดคุณ หลอกถามความจริง หลอกถามโน่นนั่นนี่ หรือหลอกถามความสำเร็จของคุณ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองต้องมองคนให้ออก ตัวคุณเองสำเร็จดี แต่ มันก็มีคนที่ เขาเรียกอย่างคำทั่วไปเนาะ ก็คือหวังเลขขาเก้าอี้อะนะคะ มาบางทีมาลองเชิงมาลองดี แต่เอาเป็นว่าคุณชนะสำเร็จ คุณแค่นิ่งๆ สุขุมนุ่มนวล คุณก็ชนะแล้วนะคะ สำหรับคนทำงานประจำนะ ถือว่าโอเค ทีนี้เรามาดูคน งานอิสระเจ้าของกิจการ สำหรับงานอิสระเจ้าของกิจการอาจารย์ต้องบอกก่อนว่า ในช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าลูกน้องบริวาร ไม่พร้อมทำงาน ยกตัวอย่างเช่นป่วย สายขาดลา ญาติป่วย หรืออะไรก็ตาม หรือเขาไม่สบายใจ หรือเขาทะเลาะกับแฟนแล้วมาทำงานไม่ได้ หรือเขาไม่พร้อมที่จะทำงานนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่า ธุรกิจการงานของคุณมันนอยๆเซ็งๆ หรือแม้กระทั่งว่าลูกค้าของคุณนะคะ เลื่อนจ่ายเงินนะ ไม่พร้อมล่าช้าตกลงกันไม่ได้สักทีนะ ในเนื้อหาหรือสินค้านั้นๆนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองให้ระวังในเรื่องของความไม่สบาย เนาะ เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆแพ้อากาศทำให้คุณแบบ ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวอึดอัดทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อพึงระวังก็คือรักษาสุขภาพ หรือถ้ามีปัญหาในเรื่องของบริวาร คนใกล้ตัวลูกน้อง ลูกค้าอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ คุณพยายาม keep connection พยายามประนีประนอมเนาะ เราจะไม่แสดงอาการ moody เซ็งนอยไปก่อนนะคะ เจรจาต่อรองก่อนนะคะ หรืออันไหนที่เราพอที่จะ สมมุติเราอะลุ่มอล่วยได้ก็ได้ไป แต่ถ้าสมมติมันไม่ได้จริงๆนะคะ เราต้องมีมาตรการวิธี ยกตัวอย่างเช่นเงื่อนไขข้อกำหนดกฎเกณฑ์ การเซ็นเอกสารนะคะ ตามเงื่อนไข การชำระเงินอะไรก็ตามนะ คุณมีแนวโน้มที่จะได้ลูกค้าใหม่ ลูกน้องใหม่ งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่เข้ามานะคะ ระวังในเรื่องของการปฏิเสธโอกาสด้วย หรือเสียโอกาสนะ เพราะฉะนั้นพยายามนิ่งมีสมาธิมองสถานการณ์ให้ออก นอกนั้นไม่มีอะไรน่ากังวลรักษาสุขภาพก็จะดีมากนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันหน่อยนะคะ เดือนนี้ การเงินของคุณจะเป็นอย่างไร การเงินดี นะคะ การเงินดีนะคะ หลั่งไหลมาจากในเรื่องของ connection การติดต่อ การเจรจา การเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้มี อำนาจ มาอุปถัมภ์ค้ำชู คุณอาจจะได้ลูกค้ารายใหญ่สำหรับกิจการส่วนตัวหรือคนที่ ทำงานฟรีแลนซ์นะคะ หรือธุรกิจเสริมอะไรก็ได้จะมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่ได้เซ็นสัญญาได้คนเก่งเข้ามาร่วมงาน หรือถ้าคุณเป็นงานประจำ เจ้านายใหญ่ระดับสูงสุดเจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทนะคะ จะไว้เนื้อเชื่อใจคุณมอบงานสำคัญหรือให้คุณไปพบคนสำคัญ ซึ่งจะทำให้คุณต่อยอดมีชื่อเสียงมีตำแหน่ง หรือบางทีคุณอาจจะโดนคนใหญ่ๆโตๆชวนคุณไปทำงานด้วย โดยให้ benefit เงื่อนไข ที่ดีที่ใหญ่กว่าเดิมก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเงินของคุณจะมาจาก connection มาจากความสามารถ มาจากชื่อเสียง มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ มาจากโอกาส หรือท่านใดก็ตามต้องการอาจจะกู้เนาะ จะกู้เงิน ซื้อบ้าน ซื้อรถนะคะ หรือ ลงทุนในธุรกิจอะไรก็ตาม หรือไปสมัครงานหรืออะไรก็ตาม คุณจะได้เรื่องเงินเงินทองทองสมหวังดั่งใจ นะคะ ได้ดั่งใจหรือได้มากกว่าที่คิดนะคะ มีโอกาสสมหวังสูงมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีการเจรจาต่อรอง มีการพูดคุย มี connection นะคะ มันมากับ connection น่ะ บางทีก็เป็นในเรื่องของต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกล แต่คุณจะได้ลูกค้ารายใหญ่หรือได้สิ่งใหญ่ๆเข้ามาในชีวิตในช่วงเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูในเรื่องของโชคดีอื่นๆ มีไหมนะคะ โชคดีเรื่องเงินเงินทองทอง ก็เป็นเรื่องของต่างประเทศนะ เรื่องของงาน เรื่องของความสำเร็จ เรื่องของการเดินทาง เป็นไปได้ว่าเดือนนี้ถ้าคุณได้ความสำเร็จ ได้โปรเจกต์ใหญ่ ได้ตำแหน่งสูง ได้มีผู้อุปการะ หรือได้อนุมัติ วงเงินขยายวงเงินโชคดีก็ตามเนี่ยนะคะ ที่คิดว่าจะไม่พอ คุณจะสามารถพอ มีมากพอเก็บหอมรอมริบได้ หรือสร้างความสำเร็จหรือเดินทางไปท่องเที่ยวไปต่างประเทศ หรือ plan ในอนาคตอาจจะไม่ได้ไปเดือนนี้ก็ได้ แต่คุณจะมีความสุขความสำเร็จเนื้อหางานธุรกิจ การเจรจา connection ผู้อุปการะผู้อุปถัมภ์จะนำมาซึ่งความโชคดีข่าวดี หรือชัยชนะในเรื่องของเงิน หรืออาจจะเป็นในเรื่องของคอมมิชชั่นก็ได้ เงินตอบแทนนะคะ เงินที่ให้ความสำเร็จหรือมาจากความสำเร็จนะ โชคดีจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูคนโสดนะ ความรักคนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดก็ make money นะคะ ทำแต่เงินรักตัวเอง ชีวิตมีแต่งานกับเงิน เพราะอะไร เพราะคุณมีความรู้สึกว่าการที่คุณใช้ศักยภาพลงแรงไปกับงาน มันนำมาซึ่งเงินนะคะ เพราะตอนนี้หัวใจของคุณความรู้สึกของคุณมันมีเรื่องงานเรื่องเงิน หรือแม้กระทั่งว่าความรักของคุณเนี่ยที่มอบให้เนี่ยอาจจะให้กับตัวเอง ซื้อของนะคะในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบ รวยเองใช้เองจ่ายเองหาได้เองนะคะ อิสระมากหรือบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่รู้สึกมีความสุขกับความรักจากคุณแม่จากครอบครัวจากญาติพี่น้องจากเพื่อนสนิทจากเพื่อนสาวอะไรก็ได้ที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณเพียงพอ แต่ถ้าถามว่าความรักเนี่ยจะมีใครเข้ามาไหม อาจารย์ว่ามีคนแอบรักแอบชอบคุณ หรือมีคนหมายปองคุณอาจจะเป็นคนในที่ทำงานในสังคมอาจจะเป็นรักต่างวัยอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้มีอำนาจวาสนามี power มีบารมีแอบมองแอบชอบคุณ ชอบในความรู้ความสามารถในความเก่งความแกร่ง คุณน่ะเป็นคนภายนอกดูแข็งแกร่งทำงานเก่ง แต่ภายในอ่อนโยนนะคะแอบอ่อนไหว แล้วก็เป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนใจดีมีเมตตา ดังนั้นแล้วคนคนนี้มองเห็นมองออก หรือถ้าไม่อยู่ในที่ทำงานเป็นทางคนที่สื่อโซเชียลเขากำลังส่องคุณอยู่ และหมายมั่นปั้นมือวางแผนจะเข้ามาจีบคุณ หรือเขาอาจจะอยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณจะรู้หรือสังเกตเห็นหรือเปล่า แต่มีแนวโน้มที่เขาจะเอาจริง รอเวลารอจังหวะ รอเวลาในที่นี้อาจจะเดือนที่เป็นไปได้อาจจะเป็นช่วงเดือนมีนาเป็นอย่างเร็วนะคะ แต่ตอนนี้มองส่องคุณอยู่แล้วคุณออร่า shining มาก คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะทำงานเก่ง แล้วก็บุคลิกภาพดีนะคะ เป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนน่ารัก เป็นคนโดดเด่นนะคะ ชื่อเสียงดีนะคะ คนโสดนะมีโอกาสมีคนมารักมาชอบ ทีนี้ขอดูคนมีคู่มีแฟนหน่อย คนมีคู่มีแฟนมีใครบล็อกใครไหมเนี่ย ถ้าบล็อกกันก็ปลดเถอะนะ จะได้พูดจะได้คุยนะ เพราะที่ผ่านมาดูเหมือนว่าพากันนิ่งพากันเงียบ ต่างแยกย้ายไปทำงาน คือ มองบนใส่กันนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเวลาไม่ตรงหรือว่าเงียบใส่กันนะคะ หรือเวลาไม่ค่อยมีให้กันนะคะ อะไรก็ตามหรือไป make money หรือไปทำภารกิจโปรเจกต์ของตัวเองก็เลยเหมือนกับว่า มีการงอนกันเคืองกันน้อยอกน้อยใจ แล้วก็เฉยเธอไม่ทักฉันก่อน ฉันก็ไม่มีนโยบายจะทักเธอก่อนเหมือนกัน เอ๊ะ หรือเราควรจะทักเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพากันเงียบนะคะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งถ้าปลดบล็อกหรืออะไรก็ตามเนี่ย พองานมันไหล flow ไหลลื่น ก็จะมีการได้พูดได้คุย แต่ก็ยังไม่ได้ลงล็อกสักทีเดียว ก็ยังจะมี มามาไปไปมามาหายหายเพราะอะไรคะ เพราะว่างานของแต่ละคนก็มีงานใหม่งานเร่งด่วน หรือจะต้องเดินทางไปโน่นมานี่ไปติดต่อ มันก็เลยเหมือนต้องใช้สมาธิอะค่ะในการไปโฟกัสงาน หรือผลประโยชน์เม็ดเงินยอดขาย นะคะหรืออะไรก็ตามที่มันต้องรับผิดชอบ มันต้องใช้สมาธิมากๆ มันต้องโฟกัส ความรักก็เลยกลายเป็นว่า เหมือนกับว่าเงียบๆนิ่งๆนะ ถ้าใครบล็อกกันแล้วยังรักยังมีใจบล็อกเองปลดเองก็ได้นะคะบล็อกก็ปลดเถอะนะคะ มีความคิดถึงกันแต่เหมือนกับว่ามีทิฐิหรือเวลาไม่ตรงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะคะถ้าอยากคุยกันเนาะปลดบล็อกอย่าไปบล็อกกันเลยเนาะอย่างงอนกันเลยเนาะหันหน้าคุยกันดีกว่าไม่งั้นนะคะ ต่างคนต่างคิดถึงความรักความรู้สึกดี ถ้าได้โอกาสได้จังหวะเนาะหันหน้าคุยกันเพราะว่า คนเราถ้ารักถ้ามีใจต่อกันน่ะลองหันหน้าคุยกันตรงๆหาเวลาที่เหมาะสมอย่าข้ามวันข้ามคืนจนเกินไปเนาะแล้วก็พยายามลดอีโก้ลดมานะละทิฐิไม่ได้บอกแต่คุณนะถ้าชาวส่องมาฟังก็มาบอกเพราะไม่งั้นยิ่งเวลาล่วงเลยอะค่ะมันเสียเวลา เนาะความรักควรจะสานสัมพันธ์พัฒนาให้เติบโตให้มั่นคง แล้วก้าวไปด้วยกันมากกว่าที่จะ เหงาเศร้าห่างเหินนะคะประมาณนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอสรุปดวงของคุณในช่วงเดือนนี้ อาจารย์อยากจะบอกคุณว่านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในเดือนนี้การงานสำเร็จดีมีอนาคตมีโอกาส นะคะ ภายภาคหน้ายิ่งใครทำงานเกี่ยวข้องกับองค์กรใหญ่ๆต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกล ต้องดีลกับรายใหญ่ลูกค้าใหญ่ๆนะคะ ก็จะได้ลูกค้าใหญ่ๆ คนสำคัญมี power มีบารมีเข้ามาส่งเสริม แล้วก็ในเรื่องของ ความรักเนาะอาจารย์อยากจะบอกว่าหันหน้าคุยกันนะคะ อย่าไปฟังคนอื่นมาก หรืออย่าไปคิดแทนกัน อย่าไปคิดเอาเองเนาะมีโอกาสหันหน้าคุยกันคุยกันอย่างเหมาะสม บางทีคุณอาจจะบอกว่า ก็เขาพูดไม่ดีก่อน ก็เขาไม่พูดนะคะ ถ้าเรามองดูแล้วเขาไม่พร้อมที่จะคุยกับเรา หรือเขาไม่น่ารักกับเรา หรือเขาทำให้เรารู้สึกขุ่นมัว หรือกำลังจะขึ้นกำลังจะปี๊ด คุณถอยออกมาเลยค่ะ protect อารมณ์ตัวเอง อย่าเป็นอีผีบ้าเด็ดขาดนะคะ อย่าเสียอาการค่ะนะคะ keep ความดี keep ความน่ารักของเราไว้ อย่าหลุดเนาะมันจะทำให้เราไม่มีสมาธิในการทำงานหรือต้องไปทำภารกิจสำคัญนะคะ ในเดือนนี้นะคะอาจจะต้องใช้ความตั้งใจความอดทนในทุกๆด้าน นะคะแต่เรื่องเงินเรื่องทองอะไรก็ตามเนี่ยมีโอกาสได้อย่างที่หวัง ในสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงหรือทำหรือรอคอยนะคะมีแต่เรื่องความรักนี่แหละที่มันติดในเรื่องของการพูดคุยนะคะถ้าเขาไม่อยากคุยเขาเงียบเขาไม่ตอบเขาไม่พร้อมคุยก็ไม่ต้องไปพยายามเนาะไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้นคุณถอยออกมาทำงานทำเงินของคุณดีกว่าเมื่อถึงจังหวะถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ดีส่วนคนโสดมีคนแอบรักแอบชอบเขาอาจจะรอคอยเวลามาสักพักหนึ่งแล้วล่ะเดี๋ยวเขาคงเข้าหา อาจจะมีทักแชทหรือเข้ามาส่องโซเชียลของคุณหรือเข้ามาคอมเมนต์มากดไลค์กดอะไรก็ตามเดี๋ยวมันจะมีการเริ่มต้นนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ